มาต่อกันที่วงการ K-POP กันบ้างนะคะหนึ่งในสมาชิกของวง BTS อย่างจองกุกนะคะก็ต้องบอกเลยว่าสร้างสถิติให้กับแอปพลิเคชัน Shazam ค่ะ จองกุกซึ่งเป็นไอดอลหนุ่มความสามารถสูงนะคะสมาชิกวง BTS นั้นก็สามารถสร้างสถิติให้กับงานเพลงของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งค่ะหลังจากที่ Euphoria ซึ่งเป็นเพลงโซโล่ของจองกุกนั้นมียอดผู้กดปุ่มบนหน้าจอแอปพลิเคชันค้นหาชื่อเพลงยอดฮิตอย่าง Shazam คนกดสูงทะลุ6หลัก 600,000 ครั้งไปเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งผลให้เพลง Euphoria นั้นเนี่ยกลายเป็นเพลงโซโล่ของสมาชิกวง BTS ที่ถูกกด Shazam เพื่อเช็คว่าเพลงนี้ชื่อว่าอะไรมากที่สุด โดย Euphoria ก็เป็นเพลงโซโล่จากสมาชิกของวง BTS เพลงแรกที่สร้างสถิติถูกค้นหาผ่านทางแอป Shazam ได้ถึง 600,000 ครั้งค่ะ ความสำเร็จของเพลง Euphoria นั้นมาจากพลังเสียงสุดยอดของจองกุกนั่นเองนะคะนอกจากจะเป็นเพลงที่ถูกค้นหาจากแอป Shazam แล้วเพลงนี้ก็ยังเป็นเพลงโซโล่ของจองกุกที่มียอดฟังแบบสตรีมมิ่งสูงสุดอีกด้วยค่ะส่วนอันดับที่ 2 นั้นได้แก่เพลง Still With You นอกจากนี้ล่าสุดเลยนะคะเพลง Euphoria ก็กลายเป็นเพลงโซโล่ของศิลปินชายที่มียอดฟังแบบสตรีมมิ่งบน Spotify สูงที่สุดแซงหน้าเพลงกังนัมสไตล์ของไซไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทางด้านแฟนๆของจองกุกเมื่อรู้ข่าวความสำเร็จนี้ต่างก็พร้อมใจแสดงความยินดีผ่านทาง Twitter แล้วก็ติดแฮชแท็กดังนี้นะคะ Congratulations JungKook Euphoria 600K Shazams และ Our Euphoria Jungkook นะคะติดเทรนด์ Twitter ในช่วงค่ำคืนของวันอาทิตย์ที่ผ่านมาอย่างรวดเร็วค่ะ นะก็ BTS เนี่ยกวาดมาทุกรางวัลล่าสุดนี่ก็เป็นแชมป์จาก EMA ด้วย
ใช่ครับ